วิธีการแปลภาษานะครับของระบบของ Odoo นะครับ เดี๋ยวใน วิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะสาธิตวิธีการเปลี่ยนภาษาของ ระบบ Odoo นะครับ ผมต้องการเปลี่ยนภาษาของโมดูลที่ชื่อว่า Lazada ตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่ามันมีภาษาอังกฤษ นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษพวกนี้นะครับ เป็นภาษาไทยก็คือทำการแปลนั่นเอง วิธีการทำการแปลนะครับ อย่างแรกเราต้องไปดึงไฟล์ที่ชื่อว่าไฟล์ PO มาก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นก็ให้เปิดเรียกว่า Developer Mode นะครับ เพื่อเปิดเมนูการแปลขึ้นมานะครับ เมนูการแปลเนี่ย ถ้าเราเป็น User ปกตินะครับ เราจะยังไม่เห็นเมนูตัวนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเปิดตัว Developer Mode ขึ้นมาก่อน ก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากหลังจากที่เปิด Developer Mode ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีเมนูที่เรียกว่าการแปลเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ให้เราทำการส่งออกการแปลครับ ให้ออกมาเป็นไฟล์ PO นะครับ แล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับผม ตอนนี้โมดูลที่ผมต้องการแปลก็คือโมดูลที่ชื่อว่า Lazada นะครับ Lazada Integrate นะครับ ก็ผมก็เลือกโมดูลนี้นะครับ หลังจากนั้นผมกดคำว่าส่งออก ระบบนะครับ ก็จะทำการแปลงโมดูลตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ PO ที่เป็นไฟล์เกี่ยวกับภาษานะครับ ก็จะเป็น THPO ตัวนี้ครับ ผมก็ทำการเซฟไว้ที่เครื่อง วิธีการแปลไฟล์ PO นะครับสำหรับคนที่เคยแปลมาก่อนแล้วคงจะรู้แล้วว่า มันสามารถใช้โปรแกรมพวก PO Edit พวกนี้ครับในการแปลได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเซฟไว้ว่าเป็นโฟลเดอร์ ของ Lazada นะครับ ในเครื่องว่าเป็นไฟล์แปลของ ตัวนี้ ผมก็ทำการเซฟ โฟลเดอร์ครับ สำหรับเครื่องที่มี PO Edit อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ เปิดไฟล์ตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเครื่องที่ยังไม่มีนะครับ ก็ไปโหลดมาก่อนได้นะครับ ที่เว็บ poedit.net นะครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งปกติเลยนะครับผม สำหรับผมนะครับก็มีอยู่แล้วก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ ค่าการแปลต่างๆของระบบนะครับ มันก็จะขึ้นมา ทีนี้ผมต้องการแก้ไขคำว่า ผมขออนุญาตกลับไปดูที่ตัว Lazada นิดหนึ่งนะครับ ดูคำว่า Lazada Log นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคำว่า Lazada Log ตัวนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับ Lazada Log ก็คือเป็น ไฟล์ log ดู log ของ Lazada นะครับ คำอื่นๆนะครับ แล้วก็แปลไปทีละตัวก็ได้นะครับ get Lazada category คำนี้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวผม เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ ดึง หมวดหมู่ของ Lazada นะครับ ผมลอง test นะครับด้วยการแปลคำนี้นะครับ ผมกด save PO Edit นะครับ มีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับคือฟังก์ชัน ที่เรียกว่าแปลอัตโนมัติ ตรงนี้ผมใช้ Ctrl B นะครับ เพื่อดึง รายการนะครับ จากภาษาอังกฤษไปช่องที่เป็น Translate ภาษาไทยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่อง Source Tag เป็น English นะครับ แล้วก็เป็นไทยตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง Ctrl B เพื่อที่จะทำการ ปรับตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมลองแปลเบื้องต้นนะครับ ผมแปลเบื้องต้นเสร็จวิธีเราอัพไฟล์เข้าไปในระบบนะครับ คือเราก็จะต้องรู้ ระบบของ Odoo ของเรานะครับ เราก็ refresh ก่อน นะครับ ให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ เขียนว่า L18N นะครับ ก็คือไฟล์ของภาษา โมดูลตัวนี้ชื่ออะไร แล้วเราก็ใช้วิธีการครับ อัปโหลดตัวไฟล์ th ตัวนี้แหละ ที่เราแปลเมื่อกี้นะครับ ที่เป็น .po นะครับ กลับไปที่ระบบนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดอัปเดตตัวของโมดูลตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการแปล แต่ถ้าเราใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ โดยที่ใช้วิธีนำเข้าการแปลตรงนี้ครับ เลือกเป็นใส่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ว่าเป็น th th ภาษาไทย แล้วเราก็มาดึงไฟล์ตัวนี้เลย ไฟล์ po ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำการแปลทันที ผมกดเลือกการแปลแล้วก็ที่ผมแปลโมดูลเมื่อกี้นะครับ ผมเลือกไฟล์ po ตัวนี้ครับ รอมันอัปโหลดไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับผม ก็อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ผมกด import ครับผม โอเค เรามาดูค่าของการแปลที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ นี่ครับ มันจะแก้ไข wording ต่างๆนะครับ ตามที่เรานะครับ แปลไว้ ตัวนี้ผมน่าจะเปลี่ยนคำนิดนึงนะครับ เป็น จากดึงหมวดหมู่ก็เป็น หมวดหมู่ของ Lazada ครับผมก็ทำการเซฟ แล้วก็อัพไฟล์ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการอัปเดต ค่าการแปล ก็เปลี่ยนได้ทุกโมดูลนะครับ แต่ลักษณะของ Odoo เนี่ยครับ การแปลของมันนะครับ จะเรียกว่า เป็นการแปลโมดูลต่อโมดูลเลยดีกว่า นะครับ หน้านี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนคำนี้อีกคำหนึ่ง ก็ copy นะครับ แล้วก็เพื่อ search หาก็คลิก to access token คำนี้น่าจะอยู่ในตัวของระบบนะครับ ที่ไม่ได้ดึงมาเป็นตัวไฟล์ตัวนี้ โอเค ไม่เป็นไรสำหรับค่าตัวนี้อาจจะแปลไม่ได้ แต่ว่าก็มีวิธีในการแปลก็คือเราใส่ตัวแปรฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแปลอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะลองทำการแปลตัวนี้เลยครับทั้งหมดเลย เพื่อให้มันเป็นภาษาไทยอย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วนไฟล์อื่นๆของระบบ Odoo นะครับ ก็มีการแปลไปบ้างแล้ว แล้วก็บางส่วนผมก็ทำการช่วยแปลกับของ Odoo นะครับ ก็คือแปลผ่านตัว Transifex ครับผม มันก็จะ sync กับระบบ Odoo ที่แปลอยู่แล้วด้วยนะครับผม ก็อันนี้คือการแปลภาษาของ Odoo ครับ เพื่อให้มันเป็น localize ไทยจริงๆ ให้มันเป็นภาษาไทยจริงๆ ครับผม ก็ใช้วิธีนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ